ทุกคนแล้วดิฉันก็เจอสิ่งนี้จาก Gowholesale ค่ะ ดิฉันเรียกร้องหามานานมากกับกรีกโยเกิร์ตสำเร็จรูป ซึ่งมัน Amazing ตรงที่ว่ามันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายรสมากๆ ซึ่งดิฉันตัดสินใจเลือกของเมจินะคะ เป็นกรีกโยเกิร์ตรสเบอร์รี่ขนาด 500 กรัมนะคะ 89 บาท คือกระปุกใหญ่มาก หน้าตาดีมากนะคะ แพ็กเกจดีมาก เรามาเปิดลุ้นกันว่าเนื้อน้องนะคะ จะเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่า ฉันเคยทำเองแล้วค่ะท้อแท้ใจมากเททิ้งทั้งสองสามรอบเลย เนื้อน้องนะคะ เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้คือแน่นหนึบ เหมือนกับเวลาเราทำไม่มีผิดเลยจ้า ที่ดิฉัน Amazing ไปกว่านั้นเมื่อตักน้องออกมาจากกระปุกแล้วนั้นนะคะ น้องมีแยมเบอร์รี่ให้ด้วย คือมันดีมากทุกคนคือคุณไม่ต้องไปหาแยมใด ๆ เพิ่มแล้วจ้า ดิฉันยังไม่พอค่ะ ดิฉันจะใส่กราโนล่าของ Diamond Grains รสนี้ดิฉัน love มากนะคะ ใช้บ่อยมากนะ ซื้อบ่อยมากด้วยความที่รอบก่อนซื้อกรีกโยเกิร์ตสำเร็จรูปมารสมันเปรี้ยวจ้ะดิฉันก็เลยซื้อแตงโมมาตัดหวาน คิดว่ารอบนี้จะเปรี้ยวเหมือนกัน ตาน้องออกมาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็รสชาติของน้องก็ดีไม่แพ้กันนะคะ ไม่เปรี้ยวทุกคนรสชาติมันดีมาก นุ่มหนึบละมุนลิ้นสุดๆ อารมณ์ feel เหมือนเราทำเองไม่มีผิดเลย แล้วที่สำคัญคือกระปุกมันใหญ่มากก็กินกับลูกสองคนกับสบายสองคนนะ คือหมดเกลี้ยง แนะนำให้ไปลองหาลองดูนะคะ แล้วจะ love เหมือนเราแน่นอน